มึงขายเหี้ยอะไรนี่1,000ของมึงเลยมึงบ้าแล้วแหละมึงเจ๊งไปก็3 ล้านกว่ามึงไม่เข็ดเลยไอ้แบงค์
แม่ จะไปเจ๊งยังไงบ้านเราเนี่ยค้าขายอาหารทะเลมา30 ปีเจ๊เดินทะเลเดือดแม่
แน่ใจนะงั้นกูจะลงมือเลยนะใครจะมาแดกแดกเท่าไหร่ก็ได้มากี่ร้อยคนก็ได้1,000 บาท
1,000 บาทกินเลย
แค่นี้หมดเลยนะ
เนี่ย
อ่ะงั้นเอาน้ำยำใส่ก่อนเลยนะมึงน้ำยำใส่ก่อนเลยค่ะอันนิดนึงนี่พริก
แม่มันจะพอไหมน้ำยำเนี่ย
นี่กูเน้นพริกกูไม่ได้เน้นน้ำยำมันโง่
อ๋อเน้นพริก พริกเขียวพริกเขียวแม่พริกแดงจ้ะพริกแดง
อ่ะมึงก็ตำแต่อีควายนั่งอยู่ได้ นี่ อย่างนี้เลยนะคะคุณผู้ชมเจ้าขานี่ใส่หอมแดงหอมโซยค่ะนี่ นี่ค่ะนี่ค่ะมะนาวนี่ใส่ลงไปเลยลูกละ5 บาทอีแบงค์นี่มันบ้ามันรวย
แม่พริกตำแล้วจ้ะ
อีควายตำแค่นี้ตำเยอะๆสิมึงฮะตำแค่นี้มันจะไปเผ็ดที่ไหนพอกูแดกที่ไหน
ตำน้อยเดี๋ยวก็ดราม่าหรอกแม่
ฮะ
ตำเยอะเดี๋ยวดราม่านะ
มาเขืออะไรมึงก็ไม่ปอกให้กูโง่ นี่ ตำอย่างมึงแล้วเมื่อไหร่จะได้แดก นี่ ใส่ลงไปเลยนี่ มีอะไรก็ใส่ลงไป
กั้งแม่กั้งกั้ง
กั้งเอาหอยมา
หอยมาหอยมาอาหอย
กั้งเดี๋ยวเปิดแน่
แม่วงการยำใครกล้าขายนะแม่1,000เนี่ย ใครกล้าขาย
ก็มีกูนี่แหละกับมึงนั่นแหละ
ถ้าหนูขาดทุนล่ะแม่
เรื่องของมึงว่ามึงก็เจ๊งอยู่แล้วมึงไปขายตามงานมึงก็เจ๊งอยู่แล้วยกเทกูเป็นคุณนาย มึงเนี่ยอีโง่เขาจะโปะแน่พอแล้วพอโปะหน้ามาเท โง่นะ เทลงไปเลย นี่กั้งดีๆมึงจะไปเทใครจะไปเห็นโง่ นี่ต้องอย่างนี้ใครจะมาแดกก็ ไม่จะไปแตกเว้ย นี่จานที่
อันนี้ไม่เกี่ยวนะแม่อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
เหรอ
แม่ใจเย็นนะโอ้โห ตัวใหญ่มากเลยแม่แต่หนูขายถูกนะ
ฮะ
หนูขายถูกมากเลยกุ้งเผาร้านหนูนะ
1,000มากี่คนก็มาแดกได้
กินเลยแม่กินเลย
มากี่คนก็มาแดกได้โหจะเอาเผ็ดแค่ไหนก็ได้แซ่บ โอ้โหเสียดาย อ่ะแดกเลยแดกเลยค่ะมึงไม่แกะกุ้งให้กูเป็นคุณนาย
แม่นั่ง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 ก่อนเดี๋ยวหนูแกะให้กินนะเอาน้ำจิ้มมาให้แม่หน่อยเร็ว
กูเป็นคุณนายมาทั้งทีมจะมาให้กูนั่งแกะกุ้งกูต้องให้ผู้ชายแกะกุ้งให้กูแดก ฮะ
ร้านอยู่ไทรน้อยจ้าพี่จ๋า
นี่อันนี้นึ่งแล้วนะ
ถึงแล้วสำหรับคนแบบว่าไม่กินดิบ
คือแบบว่าคุณผู้ชมมาเนี่ย ร้านเจ๊เดือนทะเลเดือดมีโต๊ะให้นั่งมีเครื่องดื่มขายกำลังขอสรรพสามิตอยู่นะ
ใช่ใช่แม่
เดี๋ยว ร้อนแป๊บหนึ่งแล้วทีเนี้ยมาดื่มได้เลยแล้วก็แบบว่ามาถึงเนี่ย ยำให้ฟรีต้มยำให้ฟรี ดูน้ำจิ้มสิเนี่ยโหน่ากินขนาดไหน
ค่ะแม่
โอ้ย สดสดเห็นบอกว่าซื้อกุ้งโลนึงแถมน้ำจิ้มให้ด้วยน้ำจิ้มเธออร่อยมากเลย
ซื้อใช่แม่ซื้อกุ้ง1 โลแถมน้ำจิ้มพร้อมย่างให้พร้อมแต่เลือกหน้าร้านได้เลยจะตัวเล็กตัวใหญ่หอยแครงหอยแมลงภู่เรามีครบวงจรเลยแม่
อร่อยมาก น้ำจิ้มอร่อยมากเลย จากปูให้กินหน่อย
แกะปู อ่ะปูอบอยู่ไหนปูอบมาให้แม่หน่อยเลยปูทะเลอ่ะเพิ่งมาใหม่ๆเลย
อร่อยมาก
ใส่จานมาเลยใส่จานมาใส่ถาดมาเลย
มาเลย คือมา แดกถาดเนี่ย1,000 1,000แล้วก็มากี่คนก็ได้มา100 คนก็ได้ใช่ไหมมีโต๊ะให้นั่งก็แล้วกัน
เดี๋ยวแม่รอกินไอ้นี่ ปูทะเลปูทะเล
มีที่จอดรถด้วยมาเลยขายตั้งแต่ 10 โมงถึง 4 ทุ่ม
ใช่แม่ใช่จ้ะ
มาเลยอยู่ที่ไหนนะตรงนี้
อยู่ที่ข้างๆคลังเซรามิกไทรน้อยเลยครับเส้นไทรน้อย
พิมพ์คำว่า
พิมพ์คำว่าคลังเซรามิกติดกันเลยเพราะว่าพิมพ์ร้านชื่อหนูมามันยังไม่ขึ้นแม่
ติดกันเลย เพราะว่าเพิ่งเปิดได้อาทิตย์เดียว อุ้ยแต่น้ำจิ้มเธอแซ่บชิบหายเลยอร่อย
แม่อันนี้เขาขอซื้อสูตรร้านหนึ่งหนูไม่ขายนะตอนที่หนูดังมากๆอ่ะ
อร่อยมากคุณผู้ชมน้ำจิ้มแซ่บมาก มาเลยซื้อกุ้งโลหนึ่งที่เช็คค่ากุ้งย่างให้ฟรี
ยังให้ฟรี
น้ำจิ้มให้ฟรี ยำให้ฟรีอยากจะกินต้มยำก็ทำให้ฟรีใช่ไหมลูก
ต้มยำเนี่ยกำลังจะมีแนวโน้มที่ว่าจะทำให้ครบวงจรเลยแม่ต้มยำชูชีผงกะหรี่ทุกอย่างเลย
เนอะ
กำลังรอแม่ครัวกันอยู่
ส่งทิชชู่มาหน่อย
แล้วก็มีไอ้นี่ด้วยนะแม่ปลาหมึกย่างฟรีเหมือนกันเลือกเลยเหมือนเราไปเดินตลาดนัดนี่แหละเดินตลาดสดเลยแม่นั่งทานในร้านได้เลย
ปลาหมึกย่าง มาเป็นชุดอย่างนี้1,000มาแดกกี่คนก็ได้มาเป็นร้อยก็ได้นะมันนั่งแดกแดกไม่หมดตักใส่ถุงกลับบ้านได้เพราะมัน่
ใช
เป็น à la carte มันไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ใช่ไหมฮะ
ปูมา ใช่แม่
แต่ว่า ยี่ห้อเจ๊เดือนทะเลเดือดขายของทะเลมา 30-40 ปี
ใช่จ้ะ
แล้วนี่คือแบงค์ลูกชายเจ๊เดือนทะเลเดือด มึงบ้าแล้วเหรอมึงไก่ไม่กดเจ๊งเหรอ
แม่ขายงานเจ๊งทีนึงเป็นล้านๆหนูยังไม่กลัวเลย
เจ๊งไป3 ล้านกว่าเข็ดหรือยัง
ไม่เข็ดหรอกแม่
มาตรงนี้ดีกว่ามึงจะได้รวยมึงจะได้ขายแฟรนไชส์มึงจะได้เข้าตลาดหลักทรัพย์ไอ้แบงค์ มึงจำไม่ได้เหรอวันนั้นที่แม่บอกมึงอ่ะ
ก็เนี่ยแหละหนูจำคำแม่ว่าแบงค์มึงเปิดตามึงอย่าไปเล่ร่อนเลยลำบากลูก
มาเลยค่ะคุณผู้ชมมีที่จอดรถเยอะแยะเลยอยู่หน้าถนนใหญ่เลยข้างคลังเซรามิก
สงสาร ใช่อ่ะ
ชื่อร้านเจ๊ดำเอ้ยเจ๊เดือนทะเลเดือด
เจ๊เดือนทะเลเดือดจ้ะ
บอกเบอร์โทรบอกช่องทางติดต่อ
เจ๊เดือนทะเลเดือดนะติดต่อที่ 0863522869 นะจ๊ะ
มาได้เลยเปิด 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มจ้ะคุณผู้ชมนะมากินเลย แล้วก็ซื้อกลับบ้านก็ได้ หรือว่าจะ Delivery ก็ได้ หรือว่าจะใช้แอป มีแอปไหม
แอปกำลังจะทำจ้ะแม่
มาที่นี่เลยแล้วก็มาซื้อเลย ซื้อกุ้งโลนึงสมมติโลนึง300ย่างให้ฟรีน้ำจิ้มให้ฟรีสมมติว่าปูเนี่ยโลนึง400ย่างให้ฟรี
ย่างให้ฟรี
ย่างให้ฟรีต้มให้ฟรีนึ่งให้ฟรีน้ำจิ้มฟรีเอากลับไปถึงบ้านไปกินได้เลยสดๆเนี่ย
ใช่
ถูกชิบหายเลยเนี่ย1,000มีที่ไหนมีที่นี่แห่งเดียวในประเทศไทยเจ๊เดือนทะเลเดือดไทรน้อย
ไทรน้อย
นนทบุรีค่ะคุณผู้ชม
นนทบุรี
นะเข้า GPS พิมพ์คำว่าคลังอะไรนะ
คลังเซรามิกแม่
คลังเซรามิกอยู่ติดกับคลังเซรามิกหน้าถนนใหญ่เลย
ไทรน้อยเลยจ้ะ
มาเลยค่ะคุณผู้ชมแต่ถ้าที่ไม่เข้าไปช่องทางของแบงก์อะตรงไหน
เพจเจ๊เดือนทะเลเดือดหรือว่า TikTok เจ๊เดือนทะเลเดือดแล้วก็เจ๊แบงค์ใหญ่ยาวจ้ะ
เจ๊แบงค์ใหญ่ๆมึงยาวกี่นิ้วใหญ่กี่นิ้ว
แม่ปิดตำนานไปแล้วความยาวเพราะผ่าไปแล้วจ้า
มึงไปมึงมีมึงนี่มันมีจิ๋มจิ๋มเหรอ มันตัดตาทิ้งมีจิ๋มแล้วเหรอ
จิ๋มกระป๋อง
จิ๋มกระป๋อง <laughs> นี่ผัวมันกับผัวมันหล่อชิบหายเลยค่ะ
แม่ดูดก่อนเร็วเนี่ยกุ้ง
มึงให้ผัวมึงโดดจะไม่ให้กูโดดกูโดดไม่เป็นเนี่ยผัวมึงอยู่นี่มึงก็ให้ผัวมึงโดดไม่ให้กูโดดอะไร
นี่ปูทะเลสดสด
เหมือนอย่างเงี้ยคุณผู้ชมเจ้าขามาซื้ออย่างเงี้ยโลนึงเขาก็นึ่งให้อันนี้นึ่งนะคะนึ่งให้สุกเลย แล้วมีน้ำจิ้มให้ฟรีเลยค่ะอยากจะแดกส้มตำเห็นตำส้มตำด้วยเหรอลูก
ตำเหลาขายดีมากแม่
ตำเหลา
200ขายดีมากตำเหลา
ใส่ทุกอย่าง
ใส่แซลมอนใส่กุ้งใส่ปู คุ้มคุ้มแม่จิ้มดูจิ้มดูก่อน
นี่ไง สุกนะไม่สุกแม่กินไม่ได้นะอร่อย
หอมหอม
อร่อยมากเลย
เขาเพิ่งส่งมาใหม่ๆเลยแม่
มันสดมากคุณผู้ชม สดมาก
นี่เนื้อเนื้อเนื้อ
น้ำจิ้มแซ่บมากมาเถอะในนี้1,000มาแดกกี่คนก็ได้ มาเป็นร้อยก็ได้แดกไม่หมดเอากลับบ้านได้ด้วยเนาะเพราะมันเป็น à la carte เนี่ยคุณผู้ชมฐานเนี้ย1,000มาเลย เจ๊เดือนทะเลเดือด หน้าถนนใหญ่ข้างคลังเซรามิกไทรน้อยนนทบุรี 10 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มเจอกัน
อ่า